สวัสดีค่ะ ไปพี่น้องวันนี้ ไปเที่ยวครับ วันนี้พาน้องหนูดีไปเที่ยววันหยุดนะคะ
ร้อนดาก
อะไรนะ
มันร้อนดาก
มันร้อนดัก <laughs> เบาะมันตากแดดอันนี้มันก็ร้อนดักกันสิ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
วัดพันท้าย
ไปพี่น้องไปทำบุญครับวันนี้ ไป ครับ วันนี้เรามาไหนแล้ว
วัดพันท้าย
มาที่วัดพันท้ายนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดพันท้ายนะครับ ไปพี่น้อง เราไปไหว้พระกัน
มาติดตามหลวงปู่กันนะคะ
ไป
ถ้าไม่ติดก็ติดตรงหน้าผากตัวเองนะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อา ภะวาปาติภเวติสาทนัง เอมะเววะเวโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
น้ำไปหยอดกันนะคะเพื่อนๆ
น้ำไปหยาดค่ะ ไปค่ะรถค่ะ
เอาไปด้วยไหม
เอาไปค่ะ เดินออกไปค่ะ
หายใจไม่ได้เลยนะเนี่ยเดินหายใจไม่ได้เลยนะเนี่ย
อธิษฐานว่ายังไงอะ
ตั้งจิตในฐานดีๆนะ เป็นคาถา
อธิษฐานว่ายังไงอ่ะ
โท
ฮะ
เป็น
เอา
สุธรรมคาถา
ให้หนูเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง
และพ้นจากพยันอันตราย
สาธุ
ขอให้เจริญร่ำรวย
ไปเอาสร้อยกันนะคะ
ไปค่ะ เข้าไปเอาขนมตาไป ได้ไหมอะ ฮะ หมดแล้วมันไม่ได้เลยเหรอ <laughs>